บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโวทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะปัญญัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกป เจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินะ นามะพลวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตปริปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอัปปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตระตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัน อัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติสุ ปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวังขีลังเฉตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทัตสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยันตะ ยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริ คัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโน โอทาตมะนสาสุทธาวิปัสสัน นะมะนาวิลาพีโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปัน เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตมัตถขุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสัพพาปุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อิเจเตโสระสสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโก เวปุลสะนิเวสนังพิโยนังสตะสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโว อินทามานา มหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคาทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทมานามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโว อินทามานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันละมานาอัฏฐังสุวเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนมะกามเสฏโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปมัญโยจะเวทสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโยชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโน คันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคา เวสาลาสหตัชกา กัมพ ลัสสตาราอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปตา จิตตราสุปนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุป วะหยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวลิวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโลวสวัสเสเตภิ อิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะ เวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนะมุจีสห ส ตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนัง ลาหุภัททมุปาคมุง สมโยธานิภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตา นักขตานิปุรขิตวาอาคูมันทว ลาหกา วสุนังวสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทโททะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะ อริธกาจะโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโน ทะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมา คิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปะปาระเคปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตา หารัคชามิสกาจะยะสัสสิโนทะนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยสัสสิโน สัมพิตการามเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมาร นิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตตาทะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัทเถเต เทวนิกายา สัพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒชาติมะขีลัง โอคตินะ มะนาสวัง ทักเขโมคตะลังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพลัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมโลกานัง มหาพรัมมาภิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสเตถะ ทะเสถะอิสราอาคู ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มารเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิตังมันทิยัง เอถะ คันนหถะพันธถะราเคนะธัมมะ พันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะวาโม มาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหเสนัง อเปสยิ ปานิโนตละมาหัจจะส ลังกัตวาเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโธอาสยังวัสเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสนัง วีตราเคหิปักกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ วาสวะวาสกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิตมะติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการสะ สัพพันตรายนิวารณสมัตถัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัตถุตตรสตมังคลานุภาเวนะ ฉัพพันธรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสาปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปรา ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาเวนะจตุราทิ จตุราสีติสหัสสะ ธัมมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชลพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจ ญาณานุภาเวนะ ทัสสพละญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตา สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขา นุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนัญจะ ยะส ระนานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสกุปัทวะทุกขโทมนัสสุปายาสา วินัสสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุ สตวัสสะ ชีเวนะสัง สมังคิโกโหตุสัพพทา อาสากะอากาสปัพพะตวนะภูมิคังคา มหสมุทธาอารักขกาเทวตาสัมมา สทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานิปาปัคคะหะ นิวารณาปริตันปริ ตัสสานุภาเวนะหันตวา เตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานิปาปัคคะหะนิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานิ ปาปัคคะหะนิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยยะ นปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยตตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะ นุภะ รูหะเย ก็บุคคลก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบัน ก็บุคคลใดเห็นแจ้ง ธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเจวะกิจจตะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรัตเนมหาเสนะมหาเสเนนะปัญจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุเรศมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาระ เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันติตัง ตังเวภัทเทกรัตติโตติ สันโตอาจิกขเตมุนิมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้ ผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ดอภิ อภินหปัจจเวคณาปาฐาปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชลัง อนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะมรณะธัมโมมหิ มรณังอติอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณัง วาปปะวาปาปะกัง วาตัสสะ ทายาโทภวิสามิ เรามีเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินนังอภินหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ